อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ เราอยู่ในเดือนรอมฎอนและวันนี้นะครับถือว่าเป็น วันสุดท้ายนะครับของรายการเราที่จะออกอากาศแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อสิ้นสุดรอมฎอนแน่นอนละครับเราจะมาพบกับวันอีดิลฟิตรีวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงประเด็นเหล่านี้นะครับซึ่งผู้ร่วมพูดคุยกับผมในวันนี้นะครับท่านเป็นอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒินะครับ ทางด้านศาสนาอิสลามตอนนี้อยู่ในระบบซูมกับผมแล้วนะครับท่านอาจารย์สมาน ก้อพิทักษ์ครับสลามอะลัยกุมครับอาจารย์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับขอบคุณนะครับอาจารย์ครับที่ได้ให้เกียรติกับทางรายการและก็เราได้เดินมาจนสุดท้ายปลายทางแล้วนะครับและอยากให้อาจารย์ได้พูดถึงนะเมื่อสิ้นสุดรอมฎอนก็จะเป็นวันอีดิลฟิตรีนะครับเราพี่น้องมุสลิมจะต้องเตรียมตัวอย่างไรครับทั้งก่อนและก็ในวันอีดิลฟิตรีครับอาจารย์ครับ
ครับ ในช่วงของการปฏิบัติศาสนกิจสุดท้ายของพี่น้องมุสลิมเนี่ยนะครับ ก็มาถึงช่วงที่เราจะต้องคว้าธงกันละนะครับการจะคว้าธง
ครับ
ที่ในการถือศีลอดของเรามาเนี่ย มันก็จะเป็นจะต้องประกอบกับเรื่องของซะกาตุลฟิตรอห์นะครับคือซะกาตุลฟิตร
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็จำเป็นจะต้อง ออกซะกาตฟิตรอห์กันก่อน
อืม ครับ
ซึ่งซะกาตฟิตรอห์เนี่ยนะครับก็จะมีหะดีษที่รายงานโดยท่านอับดุลลอฮ์บินอุมัร
ครับ
ที่รายงานมาบอกว่าเราจำเป็นจะต้อง เป็นถือว่าเป็นฟัรดู
อืม
เหนือ ทุกคน
ครับ
คำว่าทุกคนในที่นี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเสรีชน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นทาส
อืม
ไม่ว่าจะเป็น ผู้ชายไม่ว่าจะเป็นผู้หญิง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเด็กทารก หรือผู้เฒ่าแก่ชราถ้าเป็นมุสลิมแล้วเนี่ยนะครับก็จำเป็นจะต้องออกซะกาตฟิตรอห์
เรียกว่าถ้าเขามี
ซึ่งในเรา
ลมหายใจอยู่เนี่ยเขาจำเป็นต้องออกเลยแหละ
พิจารณาอย่างนี้นะครับว่าถ้าพูดถึงเด็กเกิดก่อน
อืม ฮะ ฮะ
ถ้าเด็กเกิดก่อนพระอาทิตย์ตกดินของวันสุดท้ายของเดือนรอมฎอน
อืม
นะครับเขามา
ครับ
ก่อนที่จะเข้าเวลามักริบเขาต้องออกซะกาตฟิตรอห์
ครับ ถือว่าเขาอยู่ในรอมฎอน
ใช่แต่ถ้าใครเสียชีวิตในรอมฎอน
อืม ครับ
ก่อนที่พระอาทิตย์ตกดินของวันสุดท้ายก็ไม่จำเป็นต้องจ่ายซะกาตฟิตรอห์
อ๋อครับผมครับอืม
แต่ถ้าเกิดว่าพระอาทิตย์ตกดินไปแล้ว 3 ทุ่มอย่างเงี้ยพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วแล้วมาเสียตอน
ฮะ อืม
3 ทุ่มอันเนี้ย
อืม
คนที่เป็นทายาทก็จำเป็นจะต้องจ่ายซะกาตฟิตรอห์ให้กับเขา
ต้องจ่าย อ๋อครับผมครับครับครับฮะ
การจ่ายซะกาตฟิตรอห์เนี่ย มันเป็นเรื่องที่เหมือนกับว่า เรื่องของการถือศีลอดของเราเนี่ยยังถูกแขวนไว้
ครับ อืม
จนกว่า ยังไม่ถูกนำเสนอต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ครับ
จนกว่าจะมีการจ่ายซะกาตฟิตเราะห์ เปรียบเทียบง่ายๆเปรียบเทียบง่ายๆอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าถ้าเราลืมอะไรในละหมาด เขาให้สุญูดซะฮวีถูกไหมครับ
อาครับ ครับ
เพราะฉะนั้นลักษณะเนี่ยคล้ายๆกัน
อืม
เราอาจจะมีการพูดจาที่มัน ไม่เพราะเราอาจจะมีการไปใช้กริยาที่มันไม่เหมาะสมของผู้ที่ถือศีลอด
อืม
สิ่งต่างๆเหล่านี้มันทำให้การถือศีลอดมันอาจจะขาดตกบกพร่องไป
อืมครับ
ซะกาตฟิตเราะห์เนี่ยก็จะมาชดเชยมาแทนนะครับมันจะคนละประเด็นกับซะกาตของทรัพย์สินเงินทองอันนี้มันเป็นซะกาตเกี่ยวกับ
อ๋อ ครับ อาคนละส่วนกัน อา
อันนี้มันเป็นซะกาตที่เกี่ยวกับเรื่องของการถือศีลอดโดยตรง
อืม ใช่ครับ
นะครับ
ครับ ครับ
ในต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะใช้เขาเรียกว่าอาหารหลักของประเทศนั้นๆซึ่งประเทศไทยเราเนี่ยเราก็คงจะต้องหลีกไม่พ้นที่จะเป็นข้าวสาร
อืม ครับ
ท่านทานข้าวสารอะไรนะครับท่านทานข้าวหอมมะลิ
อืม
ก็จำเป็นอย่างยิ่งที่ควรจะออกข้าวหอมมะลิ
อ๋อครับ
นะครับไม่ใช่เวลาท่านทานข้าวหอมมะลิแต่เวลาออกไปออกข้าวเสาให้อะไรอย่างเงี้ย
อะฮะ
มันก็ไม่เหมาะสมมันไม่เหมาะสม
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้อยากจะฝากไว้
ครับ
ถามว่าออกจำนวนเท่าไหร่เขาบอกว่า1 เซาะ1 เซาะก็คือ4 มุด
ครับ
4 มุดก็คือการ กอบของคนปกติที่กอบเนี่ย4 ครั้งเนี่ยซึ่งทางท่านจุฬาราชมนตรีเนี่ยท่านได้มีประกาศของการเปรียบเทียบไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ
ว่า1 เซาะที่จะออกเนี่ยก็คือประมาณ 2.7 กิโลการจ่ายซะกาตฟิตเราะห์เนี่ย
ครับ
ถ้าในสายของอิหม่ามชาฟีอีที่พวกเรายึดอยู่เนี่ย
ครับ
สามารถที่จะจ่ายให้กับ คนทั้ง8จำพวกได้
อืม
นะครับเริ่มตั้งแต่ฟุกเราะห์มาซากีนนะครับกอริมีน
ครับ
พวกอาแมนอะไรฮะ
อืม
ลักษณะอย่างเงี้ยนะครับอิบนุสบีนหรือคนมุอัลลัฟหรือคนที่เป็น
ครับ
ฟีซบีลิลละห์เนี่ยนะครับ
ครับสามารถจ่ายได้หมด
สามารถที่จะจ่ายได้หมดอันนั้นของอิหม่ามชาฟีอี
อืม อืม ครับ
แต่อาจจะมีบางทัศนะที่บอกว่าซะกาตฟิตเราะห์จ่ายเฉพาะคนยากจนเท่านั้น
อ๋อครับ
นะครับอันนี้ก็ให้เป็นข้อมูลไว้เวลาที่อนุญาตของอิหม่ามชาฟีอีเราก็คือว่าอนุญาตว่าถ้าเริ่มเข้ารอมฎอนเนี่ย
ครับ
ก็สามารถที่จะจ่ายซะกาตฟิตเราะห์ตวงข้าวสารกันได้เลย
อืม
นะครับ ส่วนอีกบางทัศนะก็บอกว่า เวลาที่อัฟดอลเวลาที่ดีเนี่ย ก็คือหลังจากละหมาดซุบฮี
ครับ
นะครับหลังจากละหมาดซุบฮีแล้วก็เตรียมตัวที่จะตวงแล้วก็ออกก่อนที่จะไปละหมาด อีดิลฟิตรี อันนี้คือเวลาที่ดีคำว่าออกในที่นี้คือเอาไปมอบให้กับคนที่เขามีสิทธิ์รับเรียบร้อย
อืม ครับ
นะครับแต่ถ้าเราจะมาออกกันในช่วงของเช้าวันละหมาดถ้ามันมีเวลาก็ดีเพราะมันจะถ้าเกิดเราพลาด
อืม ครับ
เขาละหมาดกันเสร็จเรียบร้อยแล้วและเรายังไปแจกไม่ทันเนี่ยอันนี้มันเป็นเวลาที่ไม่ดีและเป็นเวลาห้ามแล้วเพราะว่ามันจะไม่เป็นซะกาตฟิตรอแล้วมันจะเป็นซอดาเกาะห์ทั่วไป
อืม อ๋อ ครับผมครับผมฮะ
นะครับ อันนี้ก็คือเวลาของมันเมื่อเราออกซะกาตกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ฮะ
สิ่งที่จะต้องทำในวันอีดก็คือการไปละหมาด
อืม
นะครับเป็นละหมาดวันอีดิลฟิตรีหรือที่เราเรียกกันว่าวันฮารีรายอ
ครับ อืม
นะครับก็เป็นเรียกว่าเป็นสุนัตมุอักกัด ก็คือเป็นสุนัตที่เข้มแข็งที่ควรจะต้องกระทำกันทุกคนเป็นวันที่เราจะรื่นเริงกันนะครับก็มีสุนัตให้ใส่ชุดใหม่ๆนะครับ
ครับ ครับ อืม
แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การไปแต่เช้าตู่เพื่อที่จะไปทำการตักบีรเพื่อที่จะประกาศเรียกว่าความยิ่งใหญ่ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็ละหมาดอีดิลฟิตรีกันนะครับโดยการละหมาดอีดิลฟิตรีก็แล้วแต่นะครับบางคนบอกว่าละหมาดที่มัสยิดบางคนบอกว่าละหมาดที่นอกมัสยิดอันนี้ก็แล้วแต่ความเหมาะสมของแต่ละที่นะครับเราคงไม่ไปเจาะลึกในรายละเอียดนะครับ
ครับ ครับ ครับผม
เมื่อละหมาดกันเสร็จเรียบร้อยแล้วในละหมาดอีดิลฟิตรีเนี่ยก็จะมี2รอกอะตมีการตักเบรนะครับในรอกอะตที่1
ครับ
7แล้วรอกอะตที่2ตักเบร5นะครับก็ตามที่หะดีษของท่านพระนางอาอิซะห์ได้รายงานไว้และหลังจากนั้นก็จะมีการอ่านคุตบะห์เพื่อที่จะได้มีการมา
อืม
เทศนาให้กับพวกเราก็เป็นภารกิจที่เราจะกระทำกันของในวันอีดิลฟิตรีซึ่งในวันอีดิลฟิตรีเนี่ยใครจะไปถือศีลอดไม่ได้นะ
อืม ครับผมฮะอืม
เขาต้องรื่นเริงนะครับ
ครับครับ
ส่วนหลังจากวันอีดิลฟิตรีที่อยากจะฝากไว้แล้วเนี่ยคือมันยังมีอีก6วันของเดือนชาวาล
ฮะ อ๋อครับ ครับ
นะครับ การถือศีลอด6วันเนี่ย มันเท่ากับว่าในแต่ละวันเนี่ยผลบุญมัน10เท่านะครับถ้า30วันที่เราถือมาแล้วเนี่ยถ้า10เท่าก็เท่ากับ
อืม ครับ
300อีก6วันอีก 10เท่าก็เท่ากับ60 รวมแล้วก็คือ360เพราะฉะนั้นที่เขาบอกว่าถ้าเราถือศีลอด6วันในเดือนชะวัลเหมือนกับถือทั้งปีเพราะมันเท่ากับถือมา360 วันครับ
อืม อืม อ๋อ ครับ ครับ
นะครับก็อยากจะฝากไว้ครับ
อืม ครับผมฮะเป็นข้อมูลความรู้ที่น่าสนใจนะในเวลาที่กระชับแล้วก็เราได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันอาจารย์ฮะในช่วงนี้อยากให้อาจารย์ได้ ได้กล่าวอวยพรนะฮะในวันอีดิลฟิตรี
ในโอกาสของวันอีดิลฟิตรีนี้นะครับก็ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้โปรดตอบรับกิจการที่ดีๆของเราที่เราได้กระทำมากันตลอดในเดือนรอมฎอน สิ่งหนึ่งที่เราขอเมื่อปีที่แล้วและอัลลอฮ์ตอบรับคือเราขอว่าให้เรามีชีวิตอยู่จนถึงรอมฎอนปีหน้าเพราะฉะนั้นก็อยากจะขอเหมือนปีที่แล้วว่าขอให้ชีวิตของพวกเรานั้นได้อยู่ไปจนกระทั่งมีโอกาสที่จะได้พบกับเดือนรอมฎอนและวันอีดิลฟิตรีในปีหน้าด้วยและก็ขอให้ทุกท่านนั้นได้รับเตาฟีกฮิดายะห์และก็เนียมัตต่างๆโดยทั่วหน้ากันครับอามีนยาร็อบบัลอาลามีน
ครับ ครับ ครับผมเอาละครับ ครับอามีนอามีนครับ ทางรายการนะฮะต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์สมาน ก้อพิทักษ์นะครับที่ได้มาพูดคุยนะฮะและก็ให้ความรู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้นะฮะในเรื่องของวันอีดิลฟิตรีนั่นเอง ต้องขอขอบคุณมากนะครับอาจารย์ครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ
ครับผม วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ท่านผู้ชมครับ วันนี้นะฮะรายการของเราเป็นวันสุดท้ายนะฮะในช่วงของรอมฎอนการีมและผมเชื่อว่าอินชาอัลลอฮ์จากดูอาของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับและตัวผมเองด้วยเราคงจะมีโอกาสนะครับได้กลับมาพบกันใหม่ในปีหน้าสำหรับวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์